สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเนาะแต่วันนี้นะครับไม่ได้พามารื้อ Civic FD นะครับไม่ได้พามา ซ่อมอะไร ไม่ได้มาแก้ไขปัญหาอะไรนะครับ วันนี้นะครับจะมาในส่วนของ เรื่องของ อะไหล่นะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอะไหล่นะครับที่เป็น แบริ่งนะครับเป็นลูกปืนล้อหน้านะครับของ Civic FD เนาะ แต่ยังไม่รู้ในส่วนของราคานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสั่งจากที่ไหนนะ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ ของแบรนด์ NTN นะครับ แล้วก็จะมี โค้ดนะครับที่ใช้สำหรับ การสั่งซื้อนะครับ และก็ราคา ด้วยนะพอดีผม รีบไปหน่อยนะครับก็พอดีจะใช้ แบริ่งด่วนนะผมก็เลยทำการซื้อจากร้านรู้สึกว่าจะเป็นร้านอะไรร้านส่งทั่วไปนะครับแล้วทีนี้เราได้ในราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ราคาตอนนั้นผมได้นะครับ รู้สึกว่าตกข้างละ790 บาทนะครับ790 บาท เราไปดูใน Shopee นะครับ Shopee จะอยู่ใน ประมาณ450นะครับถึง500นะต่อข้างนะครับ ก็รู้สึกว่าจะราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะครับทั้งๆที่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะแล้วก็โค้ดเดียวกันนะครับ รายละเอียด ชัดเจนหมดเลยนะครับ ก็ อยากแนะนำแล้วกันนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนจะซื้อหรือว่าหาอยู่นะครับอยากให้ดูใน Shopee ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจซื้อในส่วนของร้านส่งนะครับร้านส่งบางทีก็ บางสิ่งบางอย่างก็แพงไปหน่อยนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ถูกจริงนะครับก็ใจเย็นๆเนาะลองเทียบกับใน Shopee ก่อนนะครับพอดีจริงๆตอนแรกผมก็เทียบนะแต่ว่าคือผมรอของไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องไปซื้อด่วนมานะครับ ก็เปลี่ยนไปแล้วข้างหนึ่งนะก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะก็เดี๋ยว ว่างๆนะครับผมก็คิดว่าผมจะไปทำอีกนะครับก็นี่เลยนะครับโค้ดนะครับของแบริ่ง ตัวนี้นะครับก็จะเป็น AU0933-7 นะครับเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับลูกปืนล้อหน้า Civic ปี 06 ถึงปี 2012 นะครับ FD FB นะ FB น่าจะ ใส่ได้ด้วยกันได้เลย น่าจะใส่ได้ เขียนมา FB น่าจะใส่ได้ด้วยกันได้เหมือนกันนะครับ โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวของแบริ่งเองนะ โค้ดที่อยู่หน้ากล่องนะครับ ก็จะมา ตีลงใน วงของแบริ่ง ในวงในตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถดูได้เลยเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องซื้อของมาผิดนะครับ แล้วก็ ราคาจะได้ไม่ต้อง แพงมากนะครับ เหมือนผมนะ นี่นะครับ ถ้าใครมองหาก็จะประมาณนี้นะ จะได้ไม่ต้องไปตามหาให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถ search ดูใน YouTube หรือว่าช่องของผมได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็คงหวังนะครับ เป็น อย่างยิ่งเลยแหละ หวังเป็นอย่างมากนะครับว่า คลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับ กับผมในคลิปหน้านะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าผมจะมา พามาซื้ออะไรหรือว่าจะมาโม้อะไรต่อนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้ติดตามผมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ